بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد พี่น้องผู้ร่วมศรัทธามั่นต่อ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่รักยิ่งทุกท่านครับ อะไรคือหลักสามประการ อะไรคือหลักสามประการนี่เป็นคำถามที่สำคัญมากสำหรับผู้ศรัทธาทุกคน คำว่าหลัก ในภาษาไทยนะครับซึ่ง เราหมายถึงเสาหลักรากฐานหลักที่รองรับสิ่งอื่นๆ ถ้าเราพูดถึงบ้าน เสาหลักของบ้าน หรือว่าสิ่งที่มันรองรับตัวบ้านอื่นๆเนี่ย ก็คือเสานั่นเองฉะนั้นหลักสามประการเนี่ยถือว่าเป็นหลักสำคัญของชีวิตผู้ศรัทธา ซึ่งคำว่าหลักสามประการนี้เรา มี ความหมายเรามีจุดมุ่งหมายไปยัง คำถามสามคำถามที่ มนุษย์ทุกคนจะถูกสอบถามเมื่อเขากลายเป็นศพ ถูกนำไปฝัง ในหลุมกุโบ ในหลุมสุสานในหลุมฝังศพนะครับซึ่งถามสามคำถามนั้นคืออะไรครับ ใครคือพระเจ้าของเจ้า อะไรคือศาสนาของเจ้า และ ใครคือนบีศาสนทูตของเจ้านี่เป็นคำถามที่มนุษย์ทุกคนจะถูกสอบสวนจะถูกสอบถามเมื่อเขาอยู่ในหลุมกุโบนะครับซึ่ง คำถามนี้จะถูกถามเมื่อ เรากลายเป็นศพที่ถูกกลบดินไปแล้วและก็คนที่นำเรามาฝังได้ เดินทางกลับบ้านมาลาอิกะห์สองท่านก็จะมาหาเรา แล้วก็จะมาให้เรานั่งแล้วก็ถามสามคำถามนี้สำหรับผู้ศรัทธาที่แท้จริงก็สามารถตอบคำถามได้ด้วยความง่ายดายใครคือพระเจ้าของเจ้าก็จะตอบว่าพระเจ้าของฉันคืออัลลอฮ์อะไรคือศาสนาของเจ้าก็จะตอบได้ ด้วยความราบรื่นว่าศาสนาของฉันคืออิสลามใครคือนบีของเจ้าก็จะตอบด้วยความราบรื่นว่านบีของฉันคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนผู้ที่เป็นภายนอกเป็นมุสลิมแต่ภายในเนี่ยไม่มีความว่าเป็นอิสลามเลยหรือว่ามีแต่ว่ามีน้อยมาก แล้วก็สงสัยในความมีอยู่ของอัลลอฮ์และก็ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์แล้วก็มีความชั่วติดตัวมากมายขายของคนเหล่านี้จะไม่สามารถตอบได้เวลาที่ถามว่าใครพระเจ้าของเจ้าใครคือนบีของเจ้าอะไรคืออิสลาม ก็จะตอบไม่ได้ นะครับก็จะตอบไม่ได้ก็จะตอบว่าอ่ะอ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ นะครับนั่นแหละความวิบัติก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีนั้นนะครับพอเราทราบอย่างนี้แล้วทำให้เราทราบว่าสามคำถามนี้จึงเป็นหลักสามประการที่ผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องเรียนรู้ พี่น้องครับเราเรียนมาแล้วว่าใครคืออัลลอฮ์อะไรคืออิสลาม แล้วก็ ท่านนบีของเราคือใครแต่ตอนนี้เรามาทำความรู้จักพอสังเขปก่อนนะครับ การรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นคำถามแรกที่เราจะถูกสอบถามในหลุมกูโบร์ใครคือพระเจ้าของเจ้านะครับเรารู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเราไตร่ตรองเราใคร่ครวญเราพินิจพิเคราะห์ ในความมหัศจรรย์ในความ น่าทึ่ง ของสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้างนะครับการที่เราไตร่ตรองใคร่ครวญพินิจพิเคราะห์แบบนี้นะครับทำให้เราทราบถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ถึงความสามารถไร้ขอบเขตของพระองค์ถึงความรอบรู้ของพระองค์ถึงความปรีชาญาณของพระองค์ถึงความเมตตาของพระองค์ถึงความ มีเหตุผลวิทยาปัญญาของพระองค์อย่างมากมายนะครับการไตร่ตรองสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่จะทำให้เราใกล้ชิดและรู้จักอัลลอฮ์แล้วก็มันก็จะส่งผลทำให้เราได้ได้ใกล้ชิดกับพระองค์แล้วก็ยำเกรงต่อพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อีกประการหนึ่งที่จะทำให้เรารู้จักอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือการไตร่ตรองหลักธรรมคำสอนของอัลลอฮ์ที่พระองค์ ส่งมากับท่านนบีมุฮัมมัดนั่นก็คืออัลกุรอานและหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลักคำสอนของท่านนบีของของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านท่านนบีเนี่ย ถ้าเราไตร่ตรองดีๆเราจะรู้ว่านี่คืออิสลามเป็นศาสนาที่ ที่แท้จริงนะครับ นี่คือประการที่หนึ่งนะครับ หรือว่าคำถามที่หนึ่งหลักที่หนึ่งหลักที่สองครับอะไรคืออิสลามเป็นคำถามที่สองที่เราเหล่าผู้ศรัทธาทุกคนจะ จะต้องถูกสอบถามนั่นก็คืออะไรคือ อะไรคือศาสนาของเจ้าเราก็ตอบอิสลามทีนี้การรู้จักอิสลามคืออะไรฮะอิสลามคือศาสนาที่เป็นหลักธรรมคำสอนที่ให้เราผู้ศรัทธาทุกคนปฏิบัติตามในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เพื่อที่จะให้เกิดความสุขในโลกใบนี้ก่อนโลกโลกหน้านะครับซึ่งศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ ประกอบไปด้วย ผลประโยชน์ นะครับประกอบไปด้วยความสุขที่มันจะเกิดกับผู้ที่ยึดหลักยึดยึดมั่นหลักธรรมคำสอนนะครับด้วยกับการที่เราศึกษาอิสลามหลักธรรมคำสอนของอิสลามแนวคิดของอิสลามทำให้เราทราบว่าอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่แท้จริงเป็นศาสนาที่เต็มไปด้วยความเมตตาหลักคำสอนทุกหลักคำสอนอาจจะสอดแทรกความเมตตาความปราณีความละเอียดนะครับความการคำนึงถึงหลายปัจจัยอันเป็นศาสนาที่มันสอดคล้องกับสัจธรรมแห่งชีวิตของมนุษยชาตินะครับทำให้เรายิ่งไตร่ตรองหลักธรรมคำสอนยิ่งทบทวนยิ่งเรียนรู้ทำให้เรายิ่งทราบว่าอิสลามนี้เป็นศาสนาที่แท้จริงที่อัลลอฮ์ได้ส่งลงมาเพื่อที่จะให้มนุษยชาติยึดถือปฏิบัตินะครับและก็เป็นศาสนาที่สามารถปฏิบัติได้เป็นศาสนาที่เหมาะสมกับทุกยุคทุกสมัยและทุกประชาชาติทุกเผ่าพันธุ์ทุก ทุกผิวสีนะครับในขณะที่ศาสนาอื่นๆไม่เป็นแบบนี้นะฮะอาจจะปฏิบัติได้เอาไปปฏิบัติได้ปฏิบัติได้ในยุคยุคหนึ่งในช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งในพื้นที่พื้นที่หนึ่งแต่อิสลามไม่ครับเป็นศาสนาที่สามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้ในทุกยุคทุกสมัยทุกเวลาและทุกประชาชาติทุกเผ่าพันธุ์ทุกเผ่าพันธุ์ทุกทุกสีผิวนะครับเนื่องจากศาสนาที่ที่ที่มาจากอัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าที่สร้างมนุษยชาติมาจึงทำให้หลักธรรมคำสอนนี้มันสอดสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตอยู่ที่จะเป็นหลักประกันว่ามนุษยชาติที่นำอิสลามไปปฏิบัติจะพบแต่ความสุขและความและความอะไรครับและความจำเริญนะครับทั้งโลกนี้และและโลกหน้านี่คือหลัก ประการที่สองพอสังเกตนะครับหลักประการที่สามใครคือนบีของเจ้าเป็นคำถามที่ผู้ที่ ผู้ศรัทธาทุกคนตอนอยู่ในหลุมกูโบจะต้องถูกสอบถาม เราก็ตอบผู้ศรัทธาก็จะตอบง่ายว่านบีของฉันคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นเราจึงต้องเรียนรู้ว่าใครคือนบีของเราท่านนบีมุฮัมมัดคือใครนะครับเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านเป็นมาอย่างไรนะครับการปฏิบัติศาสนกิจของท่านเป็นอย่างไรการเรียกร้องเชิญชวนผู้คนไปสู่อัลลอฮ์เป็นอย่างไรมารยาทของท่านเป็นอย่างไรการใช้ชีวิตของท่านเป็นอย่างไรการใช้ชีวิตของท่านกับครอบครัวกับสมาชิกครอบครัวกับเพื่อนพ้องน้องพี่กับญาติสนิทมิตรสหายกับเพื่อนบ้าน เรือนใกล้เรือนเคียงนะครับแล้วก็กับผู้คนต่างๆท่านมีวิถีชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าตั้งแต่เช้าจรดค่ำเป็นอย่างไรอันนี้เราจะต้องเรียนรู้ฉะนั้นวิธีการที่จะเพิ่มพูนอีมานต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็ต้องศึกษาชีวประวัติของท่านอย่างละเอียดพอสมควรนะครับนี่คือหลักสามประการพอสังเกตนะครับที่เป็นคำถามที่ผู้ศรัทธาทุกคนจะถูกสอบถามในขณะที่เขานั้นอยู่ในหลุมกูโบนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราเป็นบุคคลหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ หลักสามประการนี้สามคำถามนี้ได้ด้วยวิถีชีวิตของเราได้ด้วยคำตอบของเราได้ทุกอิริยาบถของเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์ทรงให้ความง่ายดายและให้เราเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นชาวสวรรค์นะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับวะซัลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน